สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทมราปอนด์เทมราและทองคำนะครับประจำวันที่ หก กันกรกฎาคม สองห้าหกสี่ภาษาละวัน ที่แห่งของศาสตรศาสตร์ ฟอเร็ก FXpfx-Learning นะครับมาดูที่ยูโรกันบ้างนะครับตอนนี้ยูโรนะครับราคาเริ่มมีการดีดขึ้นมานะครับหลังจากที่มีการลงมาเยอะมากนะครับแล้วก็ราคากำลังดีดขึ้นมาแล้วผมก็ยังมองว่าโอกาสที่ยูโรเนี่ย จะขึ้นมาที่เส้นขาวนะครับเส้นขาวตรงนี้นะครับ มีสูงมากนะครับขึ้นมานี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดว่าเบรกไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะไป ที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกไม่ได้ก็ลงมานะครับลงมาอีกรอบหนึ่งที่ ศูนย์จุดศูนย์ นี้นะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้คุณซื้อได้เลยเนี่ยเนี่ยมันมันกำลังเบรกมาเนี่ยคุณซื้อมาคุณซื้อมาแล้วก็มาปิดตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวลุ้นอีกทีว่าจะ break break ไปแค่ไหนไปบ้างนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับยูโรมาดูที่ปอนด์บ้างปอนด์เหมือนกันนะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ปอนด์เนี่ย นะครับก็จริงๆผมอยากให้ลงมาตรงนี้นะแต่มันไม่ลงนะมันก็ลงมาแค่นี้นะครับลงมาแค่นี้เอง นะครับ แค่นี้ นะครับและราคาก็มีการดีดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าปอนด์มีโอกาสขึ้นขึ้นมาเส้นเส้นขาวนี้เหมือนกันนะครับทุกคู่เงินที่เทียบดอลลาร์นะครับขึ้นมาหมดเลยนะครับขึ้นมาหมดเลย นะครับผมโอเคก็ซื้อเหมือนเดิมนะเป้าหมายคือเส้นขาวนะเบรกได้ไปเส้นฟ้าต่อนะครับ โอเคประมาณนี้มาที่ทองคำนะครับผมทองคำตอนนี้นะครับราคาเริ่มเบรกที่เส้นสีแดงตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ดูว่าจะมีโอกาสที่จะไปอีกเยอะนะครับอีกเยอะเลยแล้วก็ ผมยังคงให้น้ำหนักทองคำมีโอกาสไปที่เส้นแดงตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการพักตัวย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นให้ให้ระวังตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับทองคำนะครับผม โอ้มาแรงนะทองคำมาแรงมาก มาดูที่ Bitcoin นะครับอันนี้ผมเล่นพอร์ต demo นะไม่ต้องคิดเลยมากนะครับก็ ตัว Bitcoin นะครับต้องบอกว่าแรงซื้อเหมือนกันนะครับคือดอลลาร์อ่อนนะครับคือ Bitcoin อ่ะมันมันขายแล้วมันได้สกุลเงินดอลลาร์นะครับแต่คือว่าตัว ตัวตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับขึ้นไปที่ข้างบนนี้นะครับหลังจากที่ลงลงมาข้างล่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับตรงนี้ก็ถามว่ามันต้องเบรกก่อนนะนะมันต้องเบรกก่อนผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะต้องเบรกที่ตรงเนี่ยสีแดงตรงเนี้ยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะไปที่สีชมพูนะครับถึงจะไปที่สีชมพูแต่ถามว่า Bitcoin ตอนนี้ราคาเริ่มที่จะทำแนวโน้มนะครับในการที่จะขึ้นมาอย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยแล้วก็ ในเรื่องของตรงนี้เนี่ย นะครับเราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากกับ Bitcoin ว่าเออ Bitcoin จะไปได้ไกลแค่ไหนจะไปอะไรมากนะครับเราแค่ลุ้นว่า Bitcoin ขอแค่มันมีโอกาสที่จะไปเนี่ยมันก็ดีแล้วนะครับก็แนะนำว่าโอกาสที่จะขึ้นไปต่ออีกเยอะเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะ Bitcoin นะประมาณนี้เลยแต่ขอให้ break break กรอบสองกรอบนี้ไปก่อนละกันนะเพราะว่า Bitcoin ยังคงน่าเป็นห่วงนะเมื่อก่อนวิ่งขึ้นทีนี่เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีหนึ่งละกัน นะครับผมโอเค ประมาณนี้นับเจอใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ